สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจ๊ๆใน OKJdum นั่นเองนะ
Okay.
วันนี้แชมเปี้ยนชิพอังกฤษ OKJdum สนับสนุนโดย ไลน์ แอด at เอ แซด Soccer ลุ้นสนุกสไตล์คลาสสิก แอดได้เลยที่ at เอ แซด Soccer เอาไปดูลีกรองแดนผู้ดีนะจ๊ะ วันพฤหัสแบบนี้นะตีสามสิบห้านาที อันดับ ยี่สิบสอง นะแบล็คพูลจะเปิดบ้านเนี่ยพบอันดับ สอง รองจากฝูงอย่างดาบคู่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั่นเองนะจ๊ะ โดยแบล็คพูลเนี่ยห้านัดล่าสุดพวกเขาไม่ชนะใครเลยนะ เสมอ สาม แพ้ไป สอง นะ ส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ถือว่าฟอร์มร้อนแรงเหลือเกิน แต่ว่า head to head เท่ากันซะงั้นเว้ยคู่นี้ห้านัดล่าสุดที่เจอกันเนี่ยชนะฝั่งละหนึ่งและเสมอไป
Okay.
สาม เกมนั่นเองนะอ้าวตัวผู้เล่นหน่อยนะจ๊ะแบล็คพูลนี้ในบ้านเจมส์ฮัสเบนซอนนี่แครีแล้วก็แกรี่เมดีนนะ ส่วนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมีเคเดนคลาร์กซันเดอร์เบอร์เก้แล้วก็บิลลี่ชาร์ปกองหน้าจอมฉกนั่นเองนะจ๊ะ
Okay.
คู่นี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดบุกไปแค่ชนะทุกอย่างจบพวกแกโอเคฟินเฟอร์ประตูเดียวก็เพียงพอแล้ว แต่ถ้าเสมอทุกอย่างก็จบ พวกแกก็จะมอยโอเคอย่างแรงนะจ๊ะซึ่งจะดำดูแล้วโอกาสที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดบุกเก็บ สาม แต้มมีสูงกว่า ฟอร์มดีกว่าด้วยแม้จะเป็นทีมเยือนก็ตาม ประตูเดียวเคี้ยวเพลินวันนี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด
Okay.
โอเค เอาฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะ ติดตามมาได้ทุกช่องทางของเจ๊ดำนะ แฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube OKJdum นี่วิเคราะห์บอลล้วนๆ Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วย ใน TikTok Follow ได้เลยเจ๊ดำ Official นั่นเองนะอย่าหอยหลอดนะ เหมือนเดิมนะจ๊ะ มีความสุขกับฟุตบอลในทุกวันกันแล้วกัน OKJdum ก็เจอกันทุกวันพรุ่งนี้มาใหม่ ไปเว้ย